อ้าวเฮ็ดอาหาร เอาล้างมือสวัสดีพ่อแม่ก่อน เกษตรตัวน้อย <laughs> เกษตรเกินไม่ใช่เกษตรกร ล้างมือนั่นนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
เอาไปละ
แล้วเราจ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยปั้นปั้น
ปั่นไงบ่
ปั้นมาจากสามก้อนก่อน อ่าเนี่ยไงล่ะอ่าโอเค ครับปั้นสามก้อนบ่าวโซ่ก็จะใส่ตะไคร้ไว้ครับใส่ ครับตะไคร้ก็จะขนาดสารโพดนะครับตัวนี้แต่ว่าก็น่าจะใส่ได้คือกัน อ่านะครับใส่อันเดียว อ่านี่ครับพี่น้อง นะครับอันนี้จะเป็นตัวน้อยครับตะไคร้น้อย ครับก็เลือดนี่ครับใบตอง ครับใส่ใบตองครับพี่น้อง ใส่ใบตองด้วย เวลาแล้วไป
ได้ละปั่นหนึ่ง
หนึ่งปั้นใส่อาหารไปหนึ่งปั้นครับ
ถุงละปั่นจ้า
ละปั้น แล้วก็ใส่หอยนะครับ
ลอง
หอยบ่าวโชคจะใส่สองกำมือครับ แบบกะ
ลงน้ำบ่
ครับกะเอาเลย ลงน้ำทีเดียวละ ครับเรียบร้อยครับหนึ่งถุง สวัสดีครับพี่น้อง ก็จะปล่อยหอยนะครับอันนี้ครับมื่อนี้ก็สามถุงครับ เดี๋ยวไปที่สากันเลยครับพี่น้องครับ
ไปกันเลย
ไปละ อ่าโอเคจุ่มไปก่อน
หอยก็มี
อ่าบ่เป็นหยังนั่นละ ครับจุ่มน้ำไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยลงมัดที่เดียวครับไปตัดหน่อใหม่ก่อนพี่น้อง อ่าโอเคบ่เป็นหยังได้อยู่ ถุงนี้ถุงใหญ่เด้อันนั้นละ อ่าโอเค ครับกำลังเหย้าครับเนี่ยก็ตัวนี้จะปล่อยเป็นล่ำแม่นะครับ อ่าแล้วก็นอนี่ครับนอนี่ก็ปล่อยเป็นล่ำแม่ครับเนี่ย อ่าตรงกลางนี่ครับตรงนี้คือตัดเลยครับอ่านี่ละเปิดเลย นะครับนอนนอเหย้าแล้ว เคลียร์ออกละ อ่านี่ครับโอ้นองามๆเลยพี่น้อง ขาวจั่วเลย แล้วรูปบอกเลยว่าเป็นหยังนั่นแหละโอ้งามงามครับครับเดี๋ยวให้โอปอปาดครับพี่น้อง หันมาทางนี้ อีลาอีลาต้องดันออก ไปที่เขานั่นแหละโอเคโอ้เก่งเก่ง
อืม
ไปครับดึงออกมาหลด
จ้า
ใส่ถุงใส่ถุง
อืม
ครับนอแรกพี่น้อง นอบักใหญ่เลยครับ มาทาน มาทานนอใหม่ครับ
ถุงแล้วเดี๋ยวแล้วอีมอน
ถุงกันน้อยนึงครับกะเดี๋ยวจะเย็บเองดีกว่าครับพี่น้องถุงจะน้อยโพด ใบละสิบบาท เดี๋ยวบ่าวโชคจะเย็บเองครับเอาตามที่ขนาดใหญ่ๆ
จ้ะ
อ่าปะ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนอต่อไปครับพี่น้องครับ กะมื้อนี้ก็จะ เอาเบิดนะครับอันใดที่พ่อตัดก็จะตัดเลย
โอ้ อันนี้แห้งขึ้นแล้วจ้ะ
เปิดบ้างละ พ่อตัดก็คือจะตัดเลยนะครับอันนั้นยังเนาะ เอาละ
อืม
พ่อตัดเอาละ
อ้วน
อ้วนอ้วน
โอ้
สามีกับพอดีครับก็ตัดลงทั้งล่างจักหน่อยครับ โอเคแล้ว
โอเค เหมือนเดิม
เอา งัดงัดไปแล้วก็ปาด
งับ
อ่าโอเคครับพี่น้อง
อืม
นอนที่สองครับ
จ้ะ นอนชุนปูนเขาชุนปูน
ขาวจั๊วเลยพี่น้อง ครับก็เดี๋ยวจะมึงนอต่อไปครับ ครับนี่ครับจะเป็นลำแม่ครับนี่ก็ลำแม่ อ่านี่ก็ลำแม่ครับ เปิดมึงดูละ
อันนี้ไม่แม่นะจ๊ะ นี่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 
เปิดดูเปิดดูเป็นยังไง
แล้ว เขาตัดบ่
ครับ ครับเมื่อนี้ก็จะตัดเลยครับพี่น้อง มาโซ่ก็จะตัดเลยครับ เวลาด้านนี้เพราะ เออละ
โอ้นอนนี่ห่อนจ้ะ
อ่าโอเค
<laughs> ตะปู
หน่อที่สาม อ่ะไป
อ่า อันนี้มิว
ครับหน่อนี่ก็ เอาไว้เป็นลำแม่ครับ เอาไว้เป็นลำแม่
นอนนี่กันละแม่ นอนนี่ละแม่มันบ่พอ
ครับนอนี่ก็จะเอาไว้ครับเอาไว้เป็นลำแม่สองลำเลยครับเนี่ยครับสองนอเลย เนื่องจากว่าอยู่ด้านนอกครับเหมาะเหมาะสำหรับที่จะเอาไว้เป็นลำแม่ครับเอาตัดหรือบ่ตัด
ตัด โอ้ตุปุเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับนอนี่ก็เบิ้งแล้วก็น่าจะร้อยนะครับบ่าวโซก็จะเบิ้ง นอต่อๆไปอีกนะครับว่า อาจจะมีนออื่นอีกบ่นะครับนอนี่คืออยู่สูงครับ บ่าวโชคก็จะบ่เอาไว้หรอกครับจะตัดเลย นี่ละดัน
โอ้
อ่าสวยๆครับพี่น้อง
นี่จ้ะขาใหญ่ๆอวบๆ
ครับสวยงาม ไป เดี๋ยวจะนอนแล้วละ
ได้อีซี่นอแล้วจ้ะ
สี่นอแล้วอู้มือนี้ได้หลายครับบ่าวโซกจะตัดเบิดเลยครับอันใดพอตัด ตัวนี้ก็จะตัดเลยพี่น้อง
พอได้ห่อก็จะเป็นสีนี้เนาะจ้ะ
ครับเป็นสีเขียวครับถ้าไม่ห่อ
เป็นสีเขียวธรรมชาติจ้ะ
ครับสีเขียวธรรมชาติ
ตกแต่งน้อยต้องตกแต่งไป น้ำนี่แหละ
อ่านอนี่ก็จะเอาไว้เป็นลำแม่ครับ อู้แต่ว่านอพุ่นเนาะอยู่สูงพุ่นนะอู้ยคักคัก
จ้ะ เอาอะไรเนี่ย
อันนี้ครับ นอกับประมาณสัก บอกว่ากระไดจะประมาณครึ่งโลนี่แหละครับพี่น้องนอบ่ใหญ่ หกจังน้อยครับ โอ้นี่ครับเกิดแล้วตัวนี้ นะครับ
ไปเป็นละแม่
ก็จะเอาไว้คือเก่านะครับ อยู่นอกๆอยู่ใช้ได้อยู่ครับอันนี้เอาไว้เป็นลำแม่เลยครับเนี่ย ตัวนี้ก็เอาไว้เป็นลำแม่อยู่นอกๆแต่ว่านอนี่บ่าวโซก อาจจะตัดเลยนะครับ บ่าวโซกจะตัดเลย นะครับพี่น้อง นอละครึ่งโล ประมาณ ครับก็จะเป็นตามกอไผ่แหละครับ กอไม่ไม่หรือว่า ล่ำแม่ น้อยๆก็จะน้อน้อยนะครับ อันนี้ครับนอนี่ก็เอาไว้เอาไว้เป็นล่ำแม่ครับ
พอมีแท่งขึ้นมาพอไหมนั่น
ฮะ
มีแท่งขึ้นมาอีกอยู่ข้างใน
ใส่ใส่
นี่
โอ้ทางในนี่ติโอ้นี่มีอยู่ตัวนี่
จ้ะ กล้องก็เห็น
ตัดหญ้าครับ เจ้าของเก่าเพิ่นเอาท่อมาดันไว้ครับ เอารถไถดันท่อมา จูไว้ครับก็เลยจัดการยากครับพี่น้อง ต้องมาเฮ็ดใหม่
เอานายพอตัดทิ้งเลย ถูกแล้ว
โอเค อืม นะโอเคครับพี่น้อง เอาใหม่ครับ ได้หลายเติบอยู่ นะไป อ่าครับหน่อไม้ก็ ตรงนี้ก็ ขึ้นมาบ่ทันแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีหน่อใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็รอจังหวะครับ
อ๋ออันนี้ลำแม่มันบ่
อันนี้ครับก็จะมีหลายอยู่อันนี้ครับมีหลายหน่ออยู่ครับที่ อ่าเป็นรุ่นต่อๆไปนะครับ เวลาไปเมืองกอแรกดูเป็นยังไง
ตอนแรกมีหลายนะคะเพียบจ้า แต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวเป็นลำแม่จ้ะ
เวลาดึงตัวนี้ไปดู นั่นแหละดึงออกดู พอตัดยัง
พอตัดแล้ว
อ่ะตัดโลดละ เวลาตัดได้บ่ เอาลงอีกเอาลงอีก
ทำเนาะ
เอาลงอีก ไม่พอแท่งไงมา
ก็ตัดเลย
เอาอีลามปาดทั้งนี้ เอาดันไป นี่ครับ เอาโยกไปทางหน้าบัดนี้ เฉือนเลยเฉือนริมนอกที่ละ นั่นละนั่นละไล่ไปเรื่อยๆนั่นละเฉือนไปเฉือนไป
เอา
อ่าโอเคแล้วหักรถก็ได้ นั่นละโอ้ อ่าได้หลายครับพี่น้อง
เต็ม
เต็มเลยครับบ่มีหมองลงแล้วเอานี่นี่นี่ทางนี้นี่ละอ่าโอเค นั่นละว้าย เต็มครับพี่น้อง
กูสิขาดแล้ว
เวลายกไหวบ่ <laughs> ออกด้วยล่ะ
มีนอตะปุ
แบบนอนนี่ก็งามอยู่ครับ เวลาตัดเลยแต่ว่าตัดต่ำๆจักหน่อย เวลาตัดได้บ่ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนก็ได้ เอา ตัดเลย หักมาพี่ไอ้นั่นแหละว้าวเก่งเก่ง <laughs> เก่งแล้วเก่งแล้ว
อี
อ่าโอเค อ่าเก่งเก่งเก่ง โอเคครับโอ้นั่งมือ
สองนอนั่นเอาวะ
สองนอนี่เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเป็นยังไง
พอพอพออุ้ย หิวแล้ว
เอาบ่เป็นยัง เอาละตัดเลยตัดต่ำๆคือเก่า
เอาเปิดขึ้นนะนี่ก่อน
เปิดเลยตัดสองนอเลย
อืม
ซอยซอยเอาเอายกขึ้น
อืม
เอาละโอ้ยงามหลายงามหลาย เอาละครับพี่น้องเมื่อนี้ตัดเบิดเลยครับ ชุดนี้
น้องอยู่กลางก็มี
อ่าอยู่กลางก็ออกหลายครับพี่น้อง
น้องไม่หลายจ้ะ
ครับมีรุ่นต่อๆไปอีกหลายอยู่
อึบ
เอาละโอเค
อืม
โอปอเลมโบ นะครับกาจะซาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอปอเป็นมือใหม่ครับอ่านั่นละงามแล้วคัก อืม
โมเมนต์มือใหม่ตอนมาหลายเทียแล้ว
<laughs> เอา เอาโอเค นอนที่สองมาเนี่ยมา
เออ
ครับ นี่ครับพี่น้อง
ดึงดูดเวลาลงไปบนแล้ว
นี่ครับพี่น้องงามงามครับเนี่ยงามหลายเอาตัดเลยละ
มือเสียดายต้องไว้ต้องไว้ลำใหม่
ให้พ่อตัดบ่หรือให้อีลาอีลาสิตัดต่อเด้
พอตัดลายเทียแล้ว
เด้เอาเอาสันอีลาตัด ครับมื้อนี้ตัดหลายครับอู้คัก
มีแข็งนะ
บ่มีหมองใส่หรอกครับถุงหน่อยโพด
เที่ยงทะลุ
หักหักมีดเอาหักมีดเอา เฉือนเอาเลย เอามาเอาเฉือนเฉือน หักเลยนั่นแหละโอ้เก่งเก่ง
หนูดีใจว่าจะได้ตัดน้องใหม่แต่ว่า
ครับ เมื่อยปะ
ไงจ้ะ
โอ้ <laughs> เอาเอามาเรียบร้อยครับพี่น้อง
มดกระกัด
ครับ โอ้เมื่อยได้หลายอยู่
เว้ย ไอเซ่เรา
ไทเซ่ของแท้ครับเมื่อนี้
เอาวางไว้ก่อนได้ไม่ได้
<coughs>
อืม อืม อืม
ใส่นอนหนึ่ง อ้าวนี่ละ
อืม
ถือเอาถือเอา เอาแค่นี้สิ
มานั่งเสียบนี่
อ่าเสียบมานั่นละเออบ่นี่เสียบลงนี่ อันนั้นละว้ายคักคักนั่นละมาฐานยกขึ้นบ่เอา ยกขึ้นบ่ สิบโล <laughs>
คนชอบเล่นน้ำ
เอาเอาเอา
นั่งไหม
เอาลากไปเลยที่ละอันละ คนมักเล่นน้ำพี่น้อง
พอลงมาผูกซอยหนูเลย
ผูกเลยเดี๋ยวพ่อจะบอก ครับน้ำกับบ่เลิกครับ กะถามาผู้เดียวกับบ่ให้โอปอลงนะครับกะพ่อใหญ่โชคก็อยู่ใกล้ๆนะครับพี่น้อง อย่างหน่อยลงน้ำเขาก็ ห้ามห้ามอยู่ห่างครับ
อืม
เวลาเว้นระยะดีๆกะว่ามัดอีกกันนึงอยู่หมกเสา
อืม หอยถุงไง
<laughs> เอาลงอีกละเอาลงอีกอ่าลงอีกเลย อ่านั่นแหละโอเค อ่าไปถุงใหญ่ๆเวลาห้อยอาหารจังไง อ่าครับพี่น้องครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจโอปอ ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า